เสกนี่ผมเมตตาเขานะ เสกโลโซเนี่ย เสกไม่ใช่คนร้าย เขาเป็นศิลปิน อารมณ์ดีอารมณ์เพลงอะไรนะแต่เขามีปัญหาครอบครัว ทำให้เกิดภาวะความเครียดแล้วก็เบรกแตกแล้วก็ออกครับผมว่าติดไม่นานครับเสกนะติดไม่นานนะครับ
หลังจากที่ทางศาลฎีกาพิพากษาจำคุกเสกโลโซหรือนายเสกสรรสุขพิมาย 2 ปี 12 เดือน 20 วัน แต่ถึงอย่างไรเราก็ได้เห็นกำลังใจจากแฟนๆเพลงนะคะ ที่เข้ามาโพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้เสกโลโซกันเยอะมากเลยค่ะ ส่วนทางด้านพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรก็ได้อัดคลิปฝากไปถึงเสกบางช่วงตอนบอกว่าเสกโลโซเป็นศิลปินในดวงใจของคนเยอะเลย ร้องเพลงเพราะเก่งด้วย ตอนเกิดเรื่องก็ไม่ได้ไปฆ่าใครไปแกล้งใครตุย เนื่องจากเก็บอารมณ์ไม่อยู่มีปัญหาครอบครัวในตอนนั้น
พูดถึงคุณเสกโลโซใช่ไหมครับคุณเสกโลโซนี่ เขาเป็นศิลปิน ในดวงใจของ คนเยอะเลยนะครับแล้วก็ร้องเพลงเพราะเก่งด้วยนะเสกโลโซเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตอนเกิดเรื่องนี่ก็ไม่ได้ไปเกเรไป ฆ่าไปแกงใครตุยนะครับมาเนี่ยเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะครับเนื่องจากมีปัญหาในครอบครัวเขาตอนนั้นนะครับก็ระบายอารมณ์พ่นข้าวหลามขึ้นฟ้า พอตำรวจจะไปจับก็น้อยใจเพราะก็เคยช่วยงานตำรวจมาด้วย สนิทสนมกับตำรวจด้วยก็ตะแบงไปครับตามภาษาคุณเสกนะครับ ก็คงตะแบงไปนะกูไม่ยอมนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้นั่นครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าเขาน่ารักนะ มีอะไรก็คุยกันอะไรกันแต่ศาลท่านไม่ได้มองอย่างนั้นศาลท่านมองว่า ขัดขืนต่อสู้เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติงานตามหน้าที่และพกพา มีข้าวหลามไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตพกพาไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวแล้วก็ ยิงปืนในที่สาธารณะศาลก็พิพากษาลงโทษจำคุกแต่ว่า ทางผู้บัญชาการเรือนจำก็มองว่าคุณเสกไม่ได้เกเรอะไรเข้าไป ก็เอาออกมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนกับนักโทษนะครับนักโทษตอนนี้คุณเสกเป็นนักโทษแล้ว คุณเสกเป็นนักโทษออกมาก็ยังมา ร้องเพลงได้นะครับถ้าเป็น ไม่ใช่มาให้คุณเสกมาเปิดคอนเสิร์ตเก็บเงินเข้าตัวเองนะ อะไรที่เป็นประโยชน์ของทางราชการและทางเรือนจำเขาให้คุณเสกมาทำได้เหมือนกับเอานักโทษมาล้างท่อมากวาดถนนอะไรอย่างนั้นนะครับอยู่ในความควบคุมของผู้คุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับและคุณเสกเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่เครียดนะครับเพราะ FC เขาเยอะในนั้นน่ะ ก็คึกคักแถมเข้าไปก็ ทำให้กลุ่มนักโทษแดนเดียวกับคุณเสกเนี่ยกินดีอยู่ดีด้วยนะครับกินดีอยู่ดีด้วยนะครับมา
ล่าสุดค่ะพลตำรวจโทเรวัชยังอัดคลิปฝากไปถึงเสกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าเสกนี่ผมเมตตาเขานะเสกไม่ใช่คนร้ายเขาเป็นศิลปินอารมณ์ดีทำให้เกิดภาวะความเครียดในตอนนั้นมีปัญหาครอบครัวทำให้เบรกแตกไปบ้างขอเป็นกำลังใจให้เสกนะลูกเขาก็รุ่นลูกผมอยู่ข้างในก็แต่งเพลงเป็นขวัญกำลังใจให้แก่นักโทษด้วยกันคิดซะว่าเราได้เพื่อนใหม่ได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่แต่เราก็ต้องตั้งสติหน่อย
เสกนี่ผมเมตตาเขานะ เสกโลโซเนี่ย เสกไม่ใช่คนร้าย เขาเป็นศิลปิน อารมณ์ดีอารมณ์เพลงอะไรนะแต่เขามีปัญหาครอบครัว ทำให้เกิดภาวะความเครียดแล้วก็เบรกแตก นะครับเบรกแตกนะครับ เบรกแตกก็ขอเป็นกำลังใจให้เสกนะลูก เขาก็รุ่นลูกผมอะเสกอะรุ่นลูกผมอายุรุ่นลูกผมนะครับ อยู่ข้างในก็แต่งเพลงนะครับเป็นขวัญกำลังใจของนักโทษด้วยกัน คิดว่า เราไปได้เพื่อนใหม่ไปได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่นะครับแล้วก็ต้องมาตั้งสติหน่อย ต้องตั้งสติหน่อยนะครับ กับพี่แอดคาราบาวนี่ผมสนิทครับ พี่แอดเนี่ย มีอะไรก็จะแนะนำพี่แอดจะรับฟังนะครับ บางทีศิลปินอารมณ์มันก็จะเครียดครับเครียดนะครับบางทีดื่มเหล้าไปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะก็หลุดปากพูดไปอะไรไปนะครับ เดี๋ยวก็ออกครับผมว่าติดไม่นานครับเสกนะฮะติดไม่นานนะครับใช่มันเก็บกดไงมันตะแบงไงมันคิดว่ามันสนิทกับตำรวจไงหมาก็มาปึ้ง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 ขึ้นฟ้านะครับพอ สมพงษ์จะเอากำลังไปจับก็ตะแบงผมก็มีข้าวหลามหน้าอะไรนะแต่ว่ากฎหมายมันก็เป็นกฎหมายไง นะครับ ถ้าผมสนิทเนี่ยผมขับรถไปบอกแล้วไอ้เสกอาเรวัตมานะไอ้ฮา นะครับ มันต้องอย่าไปยุ่ง ไอ้สุรายาเมากันนะลูกนะมาเนี่ยนะครับ เขาเจอปัญหาชีวิตนะเสกเจอปัญหาชีวิตนะครับ ตั้งต้นใหม่ได้อายุยังไม่เยอะนะครับอายุยังไม่เยอะนะครับ ผมเมตตาเขานะเมตตาเขา
ในขณะที่กานต์ภรรยาเสกโลโซอัปเดตเพิ่มเติมบอกว่าวันนี้ได้ไปเยี่ยมพี่เสกโลโซมาสรุปว่าตอนนี้แต่งได้10เพลงแล้วนะคะเพลงล่าสุดคือเพลงทหารพระราชาพี่เสกได้แต่งเพื่อให้กำลังใจกับทหารทุกคนที่ปกป้องดินแดนไทยทหารทุกคนมีบุญคุณกับพวกเราถ้าไม่มีพวกเขาเราจะอยู่ยังไงช่วยกันให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะคะเพลงนี้จะปล่อยวันที่ 12 มิถุนายนซึ่งตรงกับวันที่เราจะนำเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นไปมอบให้แก่ทหารพระราชาทุกท่านตามกำลังที่เราสามารถทำได้แต่เพลงนี้น่าจะมีค่าต่อสภาพจิตใจของทหารและประชาชนละแวกนั้นกันมากกว่าสิ่งของต่างๆนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางเอาเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้จำเป็นไปมอบให้ทหารชายแดนที่สุรินทร์อำเภอปราสาทก็คงจะไปถึงไปมอบให้ประมาณช่วงบ่ายค่ะขอกำลังใจให้ทหารทุกคนและพี่เสกโลโซได้ทำเสื้อให้ทหารเป็นเสื้อเสกโลโซโดยเฉพาะสำหรับทหารผู้กล้าเผื่อพวกเขาเป็น FC เขาจะได้เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ขอบคุณทุกคนมากค่ะ